โสดเนาะ มีเพจบ่แจกให้ผู้บ่าวเนี่ย
อืม
มาดูใช้ผู้สาวโสดน่ะ เตรียมแคปหน้าจอเอาเด้อทุกคน <laughs> แคปหน้าจอเอาเด้อ เตรียมแคปมาหน้าจอเด้อ เป็นคนหาอยู่ เอา
อืม
ใส่เนาะ โอ้ยโสดยังเปลี่ยนหน้าปกอยู่ ใส่ นี่เด้อทุกคนแคปเอาเด้อเผื่อสนใจ สาวงาม สาวหมู่บ้านในหุบเขา การร่วมตัวมาเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ มีเน็ตตอนเดียวนี่ หมดหมู่บ้านก็คือมาเล่นอยู่นี่เลย มาโฮมตัวอยู่นี่เลย ปาดทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาเด้อหมู่บ้านนี่ ถ้าหน้าหนาวนี่บอกเลยว่าพิงไฟนำเล่นโทรศัพท์นำ สิคักเนาะ
แม่
ทุกคนเป็นจำนวนหลายเด้อ สวัสดีทุกคน เบิ่ง สาวๆมาเล่นโทรศัพท์เพียบเลยโอ้ยหมู่บ้านในหุบเขาทุกคนเลย นี่
เดินไปเด้อไอ้เนี่ย
เอามืดแล้ว นี่ก็คือสาวแว่นมาเล่นโทรศัพท์คือกัน
แม่
แต่ก็บ่มีเน็ต มานั่งแชร์อันนะ Wi-Fi นำหมู่ทุกคน โอ้ยน่าสงสารนอนก็เลยเอาเงินให้ซื้อบัตรเติมเงินมื้ออื่นบ่ต้องแชร์แล้ว เจ้าต้องแชร์ให้หมู่แล้ว เด้อ
เลย
แบ่งกันใช้เพราะว่าอ้ายก็บ่มีคือกันถ้าว่ามื้อหน้า อ้ายได้มาทางนี้อีกอ้ายก็จะได้ซื้อมาให้อีกเด้อ
เลย
เอาจากเดือนหนึ่งเนาะ มันจะได้แบบ ดนๆแน่ ทุกคนบ่มีสัญญาณโทรศัพท์หมู่บ้านนี้เด้อหมู่บ้านในหุบเขา ก็เลยมานั่งเล่นโทรศัพท์ซุมื้อบ่
แม่
มาลมผู้บ่าวเลย แต่หมู่บ้านนี่บ่มีผู้บ่าวเนาะ
แม่
มีแต่เล่นโทรศัพท์เนาะ
พี่ชายเราไปเสี่ยงกับเยอะทั้ง
เพราะว่า
ไปงาน
อันน่ะ
là
หมู่บ้านห่างจากคนอื่นเนาะผู้บ่าวก็เลยมาหาบ่ได้ น้ำก็หลายทางก็ยากก็เลยได้แต่เสร็จแต่คุยช่วงหน้าพุ่นพู้นแหละหน้าแล้งพู้นแหละผู้บ่าวมา หน้าแล้งบ่
แม่
หน้าแบบ ทางแห้งเนาะ
แม่
ผู้บ่าวก็มาบ่มาบ้านใดแน่มา
บ่ฮู้
บ่ฮู้แต่ว่าคุยเรื่อยๆบ่ได้คุยบ่ส่วนหลายก็ลมในโทรศัพท์เนาะ
บ่ได้คุย แม่
โอ้ เป็นจังไดมื้อนี้กินข้าวกับหยัง หน่อไม้
กับหน่อไม้
หน่อไม้ตลอดเลยทุกคน
Abang.
มายามใดก็กินแต่อาบัง
Ya abang.
งามพอกินหน่อไม้น้องบอกว่า <laughs> หมดมื้อหมดเว้นก็ปาดแต่หน่อไม้เนาะ
แม่น
ขายได้จักแสนแล้วหน่อไม้เจ้า
ยังบ่ได้ขาย
ยังบ่ได้ขายเนาะคันขายกะว่าได้จักแสน
300,000
300,000ได้บ่
นี่ครับคือหักจุไมคือตะเกีย
โอ้ แต่ว่ายังบ่อยากขายไปให้ได้หลายเนาะ
จะมาหักจุไม
แม่น
หลังจากที่ขายหน่อไม้ได้แล้วจะสิซื้อหยัง
ซื้อสบู่
ซื้อสบู่ ซื้อเพบ
แม่น
ตะกี้นี่ก็อาบน้ำบ่มีสบู่เนาะ
แม่น
โอ้ยบ่าวใส่ก็เลยสงสารน้องก็เลยไปซื้อสบู่ให้โลนึงตะกี้นี่กับยาล้างหัวอีก น้องนี่บอกเลยว่า <laughs> มาที่เวียงก็บ่มีเงินเนาะ
แม่น
ติดธงมาล้านเดียวมาให้แม่หมดเลย ไปหลายเดือนเนาะแต่ก็บ่มีเงินทุกคนโอ้ยน่าเห็นใจน้องอีเลีย หมู่บ้านสัญญาณก็บ่มีแถมมาแชร์ฮอตแชร์ Wi-Fi นำหมู่อีก <laughs> อยากเล่นโทรศัพท์เนาะอยู่กับเคยเล่นน่ะมันเหงา แต่ใครเนี่ยมีคนคุยอยู่ บ่มี
บ่มี
เบิ่งคลิปหมู่ซื่อ
แม่น
เบิ่ง TikTok เนาะโอ้ เป็นสาวโสดบ้านป่าสาวงามงามหมู่บ้านนี่บ่ใส่ยังบ่ได้ไปไสเลย
โย ละเอียดไวไฟเนี่ย เอียทางไวไฟไหมล่ะ
อิหยัง ยังอยู่นี่แหละวนไปวนมาบ้านซิว ออกบ่ได้กินฮอดผู้สาวบ้านนี่มีแต่ผู้ตาฮักตาแพงอีหลีเด้
เราไปเปิดแล้วทำไม
อืม
แปลงนี่สัญญาณกี่
แปลเอาเด้อ
ไกลเกิดมันตะโกง
จักเว้าอีหยัง
มันตะโกงสิมาเร
สัญญาณโกงก็มีบ่
ยังโกงเขาอ่ะบ่ใช่
อ๋อ โอ้ยเบิ่งทุกคน ผู้บ่าวก็จะมาเล่นโทรศัพท์ หมดหมู่บ้านมาเล่นนี่เนาะมีบ่อนเดียวนี่ จนดึกพอ
แม่น
แต่ละมื้อดึก เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่ไปตรงเนาะตอนมื้อนี้ตรงเนาะ
แม่น
เจ้าบ่ย้านบ่มาเล่นโทรศัพท์จังซี่ เห็นว่ามีผู้บ่าวอุ้มเจ้าไปแบบ <laughs> เวลาเจ้าเมื่อมีผู้บ่าวลัดทางอุ้มเจ้าเจ้าบ่ย้านบ่
บ่ย้านเมือนำหมู่
บ่โอ้ เขาบอกว่าบ้านเจ้านี่เจ้าเอาเกิบไว้ใช้เขาลักไปเด้ <laughs> แม่นบ่เขามักลักเกิบบ้านเจ้าน่ะ
แม่น
โอ้เคยบ่แบบว่าเสียเกิบ มีบ่ยังบ่เคยเนาะแต่ว่าคนอื่นน่ะ อันน่ะเคยเสียเนาะ
แม่น
โอ้เขาเอาดีเกิบเนาะ ขี้ร้ายก็เขาเอา <laughs> ถ้าเกิบงามๆต้องเอาขึ้นเฮือนเลย
แม่น
เผลอบ่ได้ ได้ยินข่าวว่าเขาลักหน่อไม้อีกเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ หน่อไม้ก็ลัก เกิบก็ลัก เดี๋ยวหน่อไม้เจ้าจะเอาไว้ใช้มื้อนี้ระวังเด้อ <laughs> ระวังเขาเอาไปอันน่ะอีกเด้อ
เด้อ
มีคนนอนเผาเนาะอีพ่อเจ้าบ่
แม่น
ช่วงนี้ก็อันน่ะ หน้าฝนเนาะตากกันนั่นแห้งก็เลยเป็นย่างเนาะ
แม่น
คันบ่เผาก็บ่ได้เด้ ขโมยหลายเนาะ
แม่น
ขนาดเกิบรองเท้าก็ยังเอาไปเนาะ ย สุดยอดไอ้บ้านเจ้านี่ บ้านอื่นหรือบ้านเจ้าเองกะว่า บ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่น
เพราะว่าส่วนหลายก็กลางคืนเนาะก็จะเสียเอา
แม่น
ค่อยว่าอยู่มาบ้านเจ้าเป็นหยังเขาจึงเอาเกิบขึ้นถึงเลย <laughs> เป็นเฮือนเบิดเขตหมู่บ้านอื่นเนี่ยเขาจะไว้ข้างล่างเลยแต่ว่าบ้านเจ้านี่เอาขึ้นถึงเบิด ตอนแรกเขาก็นึกว่าเขาคิดตัวค่อยเลย เขาบอกว่าเอาเกิบขึ้นแล้วแม่บ่ใส่ เดี๋ยวเขาก็เอาไปดอก บัดนี้เลยมื้อนั้นได้ยินชาวเวียนว่าหน่อไม้เขาก็เอา
เยี่ยมชา
หน่อไม้เขาก็เอา หน่อไม้แล้วก็กลับไปเอาเกิบอีก
แม่น
โอ้ คืนเดียวนะสองเทื่อ อันนั้นก็เจ้าลักหน่อไม้ แล้วก็ลักเกิบพร้อม
เรื่องกวนเจาะนะ
อืม
นี่สาวงาม ไปเล่นโทรศัพท์เยื่องขึ้นอันสูงๆมันจะได้มีสัญญาณ โอ้อันเจ้ากับเราไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง
ลาว
คือกันน่ะมันจะเฮ็ดเวียกนำกันบ่ โอ้อยู่เวียงนะ
แม่น
โอ้ใช่ผู้หนึ่งเด้
บ่
อ่ะสองคนอยู่เจ้านี่
แม่น
โอ้ แต่เราน่ะมีแฟนแล้ว
บ่มี
บ่
บ่มี
บ่มี <laughs> บ่แม่นกินตัวบ่โสดอีกแล้วทุกคน <laughs> ตัว FC เด้อเจ้าเด้อ
บ่ได้
หมู โสดเนาะ มีเพจบ่แจ้งให้ผู้บ่าวเนี่ย
อืม
มาดูใช้ผู้สาวโสดน่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อทุกคน <laughs> แคปหน้าจอเด้อเตรียมแคปมาหน้าจอเด้อ เป็นคนหาอยู่ เอา
อืม
ใส่เนาะ โอ้ยโสดยังเปลี่ยนหน้าปกอยู่ ใส่ นี่เด้อทุกคนเก็บเอาเด้อเผื่อสนใจ สาวงาม สาวหมู่บ้านในหุบเขา การร่วมตัวมาเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ซุมื้อปูนเห็นบ่ อันนั้นโทรศัพท์มาได้นะคุ้งนะฮะยืนกันเป็นแถวเลยได้นะ สุดยอดทุกคน บ่ใส่มาสองรอบ ติดใจคิดฮอดสาวในหุบเขานี่แหละวนไปวนมา เมื่อก็เมื่อบ่ได้เนาะ <laughs> อุ้ยสร้างงามเลยสาวเผือกว่ะสาวเผือกในป่าลึก <laughs> แม่นอีหลีทุกคนเลยแห้งลึกแห้งงามผู้สาวนี่ เขาไปข้างในหุบเขาอีกแห้งงามอีก
เอาแหละ
อุ้ย มีอีกแล้วนี่บ้านนี้กัน ยังบ่เลิกปานใดอีก เขาไปในหุบเขาอีกก็แห้งมีแต่ผู้งามๆแต่ก็ฉันลายก็จะเว้าภาษาบรูบ่ใส่กันจะบ่ฮู้แน่ ฮู้แน่บ่ฮู้แน่
มาแล้วบ่
จะชื่อจังได๋
ได้แล้ว
คือ
ชื่อกิ
ได้
โอ้สาวกิแล้วก็สาวอันน่ะแวน
เดิน
เป็นหมู่กันเนาะ
แม่น
อายุพอๆกันบ่
เรา16
อันนี้ 16โอ้เจ้า15แสดงว่าเราเป็นเอื้อยเจ้า
แม่น
ปีเดียว แม่นเนาะแม่นเนาะ ปีเดียว
ใช่
ปาดทุกคน เบิ่งสาวโสดมีแต่ผู้งาม มาเล่นโทรศัพท์ เอากินเลยแม่ในตะเวน
กิน
อายบ่มีหยังเป็นของฝาก เห็นน้องๆมาเล่นโทรศัพท์ก็เลยซื้อในตะเวนมาให้
ไม่ใจ
มากินเล่นเก็บเก็บ
มันเต็มเลย มันบ่เต็มที่เดี๋ยวนี้
บ่รู้กัน
ปัดเอาแล้วก็เข้าใหม่บ่
อันนั้นนี่
เนี่ยจิตกระเดยแบบนั้นตลอด
เนาะ
ตรังเกียจเลยจะฟัน
ฮะ ไม่ได้จ่ายโฟนเลย
สามละ
ทำลาน
จะได้เกียรติ
กำลังอ่านอยู่ไอโฟน ไอโฟน
เจ้าคนนี้ก็เรียกยัง
เอาเนี่ยอยากกินอันนี้เด้อ มันหวาน ให้บ่าววงกินอันนี้นะ โอ้ยคนมาเล่นโทรศัพท์หลายเนาะ
อะไร
เออแตก บ่แตกเนาะของแท้ไอโฟน
เอา ยกบนนะครับ
นี่
ยิน ยกบนนะครับ เจ้าตรงจอ
นายละสกนะ
อืม
กันจะติกเรีย
สีกออกเลยนี่สีกออกถึงมันจะได้ใหญ่กว่า
ไปบ่
มาเด้อทุกคนมาเด้อ มาเบิ่งผู้สาว เอ้ยมีแต่ผู้สาวผู้ข้างล่าง คุณนะ มีแต่ผู้สาวบ่ได้นั่งกันนั่นจะปิ้นจุดปูดเลย อันนี้ก็สาวยินนั่นบ่
สาวเย็น
สาวยินโอ้ยเอิ้นชื่ออะไรเนี่ยเด้อ อายุจักปีอ่ะ
15
15อ๋อ หมู่เดียวแล้วเนี่ย
แม่น
อ๋อ อายุ15ปีเรียนอยู่ห้องใด
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนบ่ โอ้บ่แม่นอาจารย์เจ้าบ่นี่นะ <laughs>
อย่าปาก
อาจารย์วง
ถ่ายคลิปมาจากอาจารย์
ตอนเย็นได้ยังกินข้าว น้อย จ้าบังเหรอ
บ่กินแจ่ว
อืม จำแจ้ว บ่มีหน่อไม้ หน่อไม้น่ะขายเบิดแล้ว หาหน่อไม้ก็คือหาไปขายเนาะเมื่อยกินแล้ว เอา เบิดหมู่บ้านมาเล่นเมืองเดียวนี่ พอครั้งนั้นเขาก็มาทางนี้บ่ เขาได้ไปโรงเรียนบ่มีบ่สัญญาณ มีเน็ตตอนเดียวนี่ หมดหมู่บ้านก็คือมาเล่นอยู่นี่เลย มาโฮมตัวอยู่นี่เลย ปาดทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาเด้อหมู่บ้านนี่ ถ้าหน้าหนาวนี่บอกเลยว่าพิงไฟนำเล่นโทรศัพท์นำ สิคักเนาะ
แม่
ทุกคนเป็นจำนวนหลายเด้อ
บุญตาคือเขียนอุดรใช้ตัวรอวะ
จ้างนำเข้าแล้ว พอจบสูง
ที่จริงก็ตัวรอเนาะ
รอเรือมันจะรอเรือ
รอเรือบุญตา
มันก็ดอนคือกันแต่ดอนคนละดอน
อุดร แบบนี้เนาะ
ทึกเลยนะที่เขาให้เจ้าเขียนนะ
บุญตารอเรือ
อ๋อเอาทางนี่ไปบ้านไหน
งามหลาย
ไลฟ์สดกลางคืนคือสิคักเนาะ
งามหลาย ฮะ
ไลฟ์สดกลางคืน
ไล่เด็กมันเป็นเน็ต เน็ตซาซา เติมไปก็เท่านั้นแหละเสียเงินเติมเลย200,000กันแล้ว300,000กันแล้ว
เติม90ปลายพัน
เอาที่ปลายบ้าน
เติม 200,000
เขาจำเขาจะแสดงว่าเป็นนัมเบอร์เขา รอบที่แล้ว250,000ยังไหวอยู่
ฮะ
ทาง จัดพันอีก อันนี้บริจาคนำเข้าอ่ะเออ
ตัดไปออก
โอ้เจ็บเหรอ
อะไรสิงคโปร์
แม่บ้าน
เฮ็ดเวียกแบบแม่บ้าน
แม่น
โอ้หลังจากนั้น ผู้ใดจ้างค่ารถให้
ผู้ที่ว่าให้มาเฮ็ดเวียก
โอ้ผู้ที่ให้มาเฮ็ดเวียก
พอ แต่ก่อนนะเขาบอกว่าให้เฮ็ดไปเฮ็ดงานอิหยัง
แม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่น
แล้วไปฮอด ให้ไปเฮ็ดงานนำเฒ่าแก่จีน
แม่น
โอ
โอ้
เป็นตาย้านหลายเนาะ
้ ทุกคนเลย
บัดนี้ฮอดพุ่นแล้ว น้องคือน้องขี่รถ แต่สวรรค์ไปหาเวียงจันทน์นี่ฮอดพุ่นจักโมง
3
3 โมงโมงเช้า
3 โมง
แม่น
ไผมาเอาอยู่ซิโน ไผมาหับ ไปเอง
ไปเอง
โอ้รู้จักทางไปอีก เก่งนะทุกคนเลย
ป้าทุกคนนะก็คือแบบเป็นตาย้านหลายเนาะ
แมน
มันบ่ใสเนาะ ก็คือแบบน้องโดนหลอก
แล้วเขาให้เมื่อบ่หรือว่าลักเมื่อ
หลังเมือแล้ว
ลักเมื่อเลย
แม่น
บ่น้อง ก็คือฮอดเวียงจันทน์แล้วบัดนี้ 3 โมงเช้าบ่
แม่น
ก็คือยังมืดอยู่เนาะ
แม่น
มีผู้ใดมารับบัดนี้
หมู่
หมู่คนใดมารับ
แม่น
คนที่ติดต่องานนะ
เหนี่ยว เหนี่ยวกับลวด
โอ้ก็คือเหี่ยวกับรวด
แม่น
ก็คือคนบ้านเฮาเนาะ
แม่น
โอ้ทุกคนเลย ก็คือฮอดพู้นแล้วนอนนำเขาบ่
แม่น
พอง่ายว่าเขาขายไปเนาะ
แม่นก็คือตอนนี้ก็ยังแบบหมู่ที่เจ้าน่ะยังอยู่พุ่นบ่
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟโอ้
เด็กเสิร์ฟ ร้านอาหาร
แม่น
ทุกคนเลยแบบที่เจ้าก็ แบบใจใหญ่เนาะ
มื้อหน้าก็ชวนผู้นี้ไปนำ
ใจใหญ่เลยคือเจ้า
<laughs> ชวนสาวนี่ไปนำเด้อมื้อหน้า
อ้าว สาวใด
<laughs> นี่เสื้อดำนี่สาวยังนะ
นี่ สาวยิน
สาวยิน
ก็คือแบบ
ค่อยลืม
คือน้องก็คือโดนหลอกเนาะ
แม่น
โอ้ทุกคนฮู้จั่งใดว่าโดนหลอกสาวแอน
บ่รู้เลาว่าให้อยู่นำเถ้าแก่จีน
ผู้ใดเว้า
หมู่
หมู่เจ้า
แม่นเลาบอก
คันซุน้องไปอยู่นำเฒ่าแก่จีนบัดนี้สิได้เงินหยวนเนาะ <laughs>
เนาะก็ให้เงินล้านบ่อยู่เท่าแก่จีน
หลายแต่เราบ่อยู่
เดือนเท่าใดเนาะประมาณ
เดี๋ยวเขาตัวก็เอาไปจีนเลย
เดือน5 ล้าน
เดือน5 ล้าน
โอ้เดือน5 ล้าน ก็ค่อนข้างสิหลายเนาะแต่ว่าเงินเรา
แมน ตก เป็น
ถ้าว่าซุน้องตกลงแล้วก็คือแบบ เขาสิขายให้เฒ่าแก่จีนเลยน้องก็สิได้บ่ได้กลับบ้านเลย
แม่น
แม่นบ่
แม่น
โอ้ทุกคนเลยก็คือแบบ
นี่แหละทุกคน เรื่องราวของสาว
แม่น
แว่นเนาะ
สาวแวนกับสาวยินแม่นบ่ยิน
ไปเฮ็ด สาวเย็นบ่ได้ไปบ่ ไปนำกัน ไปนำกัน3คนเลยแต่ก็โดนต้มถึก
ก็โดนหลอกเนาะ
<laughs> โดนต้มเลยนะ
คนที่ว่าหลอกก็ แบบหมู่กันเอง
บ่แม่นหมู่ก็บ่รู้คือกัน
หมู่กับหมู่คือกัน
แม่น
อ๋อทำบิดหมู่ว่าไปเฮ็ดแม่บ้าน
แม่น
ฮอดพุ่นแล้วก็ คนที่ว่า แบบ สิหางานน่ะเป็นคนลาวบ่
คนเวียด
คนเวียดนาม
แม่น
โอ้เป็นคนเวียดนามทุกคน น้องฮู้จั่งใดภาษาเวียดนาม
บ่รู้
บ่ฮู้เลย
คือแบบไปเงี้ยไปเฮ็ดเวียกครั้งแรกก็คือถึกต้มเลย
แม่น
ถึกตัวเนาะ ถึกหลอกลวงทุกคนเลยโอ้ย ดีนะน้องๆที่แบบว่าตัดสินใจเนาะ
ดีแบบแม่นแบบตัดสินใจบ่ไปหั้นนะ
มันทำ
แม่น
ถ้าว่าซุน้องไปนี่เรียบร้อยเลยทุกคนเลยก็คือแบบ สิบ่ได้เห็นหน้าอีพ่ออีแม่แล้วจักเขาสิเอาไปทางใดแหละ
ไป
ก็คือ
ไปเป็นชาวจีน <laughs>
ก็คือแบบเขาสิเอาเป็นเมียเนาะ
แม่น
แม่น
แสนก็
คนจีนน่ะนะ ก็คือแบบน้องก็แบบมีพลิกไวเนาะมีพลิกไวก็รู้ทัน
แม่น
ก็เลยแบบ คิดถอยออกทุกคน ก็เลยแบบหางานหยังบัดนี้
หางานในบ้านคือเก่า
หางานในบ้านคือเก่า
แม่น
แม่น
โอ้
สุดท้ายก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
ทุกคนนะสุดท้าย
แม่น
บ้านเฮามันอาจจะบ่หรูหราบ่มีเงินแต่ว่ามันมีความสุขอยู่กับพ่อกับแม่
แม่น
แม่นๆๆ
ดีกว่าไปให้เขาตั๋วเขาต้มอีก ไปครั้งแรกในชีวิตเนาะ
แม่น
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
ที่ได้เห็นเมืองใหญ่ ก็ถูกเขาหลอกซะงั้นเลย โอ้ยทุกคนเลย
ในชีวิตเลย
แม่น
ให้เบิด 3คน
คือ ให้เบิดซ้ำเลยบ่
สี่
แซวๆเลย4คน
แม่น
ภายใน4คน
เข้าถึง
สาวเทิง
เอาถึง
อ้าวสาวเทิงก็โดนหลอกอีก
โอ
แม่น้
ก็คือผู้ติดต่องานกับสาวเทิงเนาะ
แม่น
ไปนำสาวเทิง
แต่ชาวเทิงก็โดนหลอกคือกัน
แม่น
โอ้ทุกคน
แต่สาวเทิงเรากำไรแล้วสาวเทิง
นี่เนาะ
มายังคือกำไร
เราถือผู้สาวมาบ้านเนาะ
<laughs> โอ
เรามีผู้โอ้ยผู้สาว
้
ผู้บ่าว
<laughs> โอ้ยเว้าก็ได้ทุกคน เรามีผู้บ่าวมาบ้านเนาะ
โอ
แม่น้
<laughs> ตอนนี้สาวอะนะสาวเทิงน่ะพาผู้บ่าวเราเมื่อแล้วบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
ยังบ่รู้
ครอบครัว
โอ้ก็คือเห็นเรามีผู้บ่าวมาแต่หลวงพระบางแม่นบ่
มาแต่หลวงพระบางเลย
แม่น
แม่
ป่า
ผู้บ่าวหลวงพระบางนะ
มาฮอดซะเวอะพี่
ฮอดสะบึเลย
แม่น
ป่า
ใจเกินร้อยครับ
หล่อบ่
รอ
ติดใจ ติดใจผู้บ่าว
<laughs> เจ้าคือบ่เอาเมื่อนำเขา
ผู้สาวบ้านสะบึ
บ่มีไผมัก
บ่มีไผมัก
<laughs> ป้าทุกคนเลยเป็นจั่งใดสติก็คือแบบฮอดเวียงจันทน์แล้วเห็นแต่มีตึกๆใหญ่ๆบ่
แม่น
สูงๆ
<laughs> บ่สูงเนาะบ่ค่อยมีตึกปานใดเนาะ
เซโปนก็บ่เคยไปทุกคน แม่นบ่
แม่น
แต่ไปฮอดเวียงจันทน์
แต่ว่าไปฮอดเวียงจันทน์เลย
ป๊
แม่น
ข้ามไปเลย
าดทุกคน
เรื่องราวของสามสาวทุกคน
ไปครั้งแรก ก็โดนหลอกถ้าไปกรุงเทพนี่บ่ได้เมื่อเลย
แม่น
<laughs>
ก็คือตอนน่ะตอนเช้ามาแล้วก็ เขาสิหางานให้บัดนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยเขาว่าสิให้อยู่นำเถ้าแก่จีน
แม่น
ความรู้สึกจั่งใดตอนนั้น
ย้านแรง
นึกว่าดีใจ
ย้านแรง เออ ย้านแฮงก็คือสิโทรหาอีพ่อ
แม่น
อีแม่ อยู่ได้โทรได้บ่
บ่ได้
โทรบ่ได้
บ่ได้ อีพ่อมีเบอร์
บ่มียังบ่มีตอนนั้น
โอ้ยังบ่มีตอนนั้น
แม่น
สายินเด้
บ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลย โอ้สาตรีแห่งไกลเลยสาตรีเนาะ
มันไกล
เป็นหยัง บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์อีพ่อสาตรีแม่นบ่สาตรี ก็เลยแบบโทรหาก็บ่ได้ทุกคน อีพ่อซะอีแม่สาตรีก็เสียแล้วเนาะสาตรีเนาะ
เครียดแล้วบ่
เรียนแล้ว
โอ้
โดนแล้ว
เสียใจนำเด้อ
โดย
โดนแล้วทุกคนเลย ก็คือเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้าอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละเนาะสาวแวนเนาะ
แม่น
ตอนนั้นอาสุน้องนอนอยู่เฮือนสาวตรีบ่
แม่น
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วทุกคนเอ้ยเนาะดีใจนำทุกคน
ยังสิไปอีกบ่
ยังสิไปบ่คิดอยู่บ่
ย้าน
ย้านแล้ว
ย้านแล้ว
บ่ไปแล้ว
งาน
แต่สิบ่ได้ผัวลาวแล้วบัดนี้
เพื่อสิบ่ได้กลับบ้านเนาะ
แม่น
ก็เอาไปพุ่นแล้ว
หวังว่าสิไปหาผัวอันน่ะคนลาวเนาะ สุดท้ายก็ถือเข้าตัว โอ้ยทุกคนเลยน่าสงสารน้องๆไป 4 คน
แม่นน่าสงสารหลาย
นั่งให้บ่
อ่ะ สุน้องแบบ สุน้องสามคนนี่ ไปเฮ็ดงานน่ะความฝันน่ะอยากได้หยัง
อยากได้ iPhone บ่
อยากได้อั่น
ฮะ
สังกะสีข้อย
โอ
โอ้ก็คือค้วามฝันก็ ยังมีเงินแล้วก็อยากช่วยอีพ่อเฮ็ด
อันน่ะเฮ็ดเฮือน
เรือน โอ
แม่น
เทสังกะสี
้
แม่น
โอ้
สาวตรีเด้เจ้าอยากได้หยังเอ้าเจ้าคือไปเฮ็ดงานไกลแท้
อยากได้
อยากได้หยัง
อยากได้หยัง
อยากได้รถ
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 โอ
โอ้้ เป็นเช้านี้เด้
อยาก ได้รถจักรบ่
อือ
โอ้สาวยินเด้อยากได้หยังเจ้า
อยากได้รถคือกัน
อยากได้รถคือกัน
อยากได้รถ
สุดท้ายบ่ได้หยังเลยเนาะ
สุดท้ายบ่ได้หยังเลย
เกือบเมื่อบ่ได้
คือเมื่อบ่ได้ เรื่องราวของสองสาว
เรื่องเงินเมื่อเฮือนจากบาทจากพัน
อืม
ได้บ่ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง ให้แม่เบิด้
โอ
โอ้แสดงว่าไปนำกันในเรือซ้ำกันเบิด
แม่น
โอ้ทุกคนเลย
เดี๋ยวสำคัญเบิดเนาะ ฮอดเฮือนก็ให้อีพ่ออีกอีแม่อีกเนาะ
แม่น
โอ้ทุกคนเลย
โสดพี่นี่
ใช่
นี่
เอา
โสดได้จังมือแล้ว <laughs> ว้าวแท้บ่โสดโสด 100% ว้าจ้ะ โสด 100% นะหมู่เพิ่นกระซิบเลยเพิ่นว่ามีแฟนแล้วเพิ่นว่า
แม่นว่ะ อย่าตัวกันเด้อ เดี๋ยวถ้าว่ามี
มีก็บอกว่ามีเนาะ
FC คนไทยหรือว่าผู้บ่าวฝั่งไทยสิลมนำนี่เด้อ
ไม่ใช่เฟซคนโสดนะ มาเบิ่ง เอาบานนี้โสดแท้บ่บานนี้เตรียมแคปหน้าจอเด้อทุกคน เตรียมแคปหน้าจอเด้อ เฟซคนโสด เอา เตรียมแคปหน้าจอเอาเด้อ
มาเบิ่ง
แล้วเลย
เฟซคนโสด <laughs> สิแจกเฟซบ่ซะยิน
บ่แม่นเอา
บ่เห็นบ่
สิแจกเฟซเตรียมแคปหน้าจอเอา เอาเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อน หรือว่าเน็ตช้า
จ้า
เน็ตช้า
เน็ตซ่า
เอาตามมาพี่ นี่เด้อแคปหน้าจอเอา เอา
เป็นคนโสด
ขอบใจ เป็นคนโสด
แม่นบ่
มักก็คุยเอาโลด อันโสดหรือบ่โสดนี่ก็บ่ใส่ก็บ่แน่ใจคือกันเด้ออันนั้นก็อยู่ที่อันน่ะ FC คุยเอาเอง
แต่อยู่นี่แต่อยู่นี่มีแต่คนมีแฟน
ว่าใคร
โดยเฉพาะสาวแว่น
บ่มี
<laughs>
โสด
ทุกคนเลยทางใดคลิปนี้กับบ่วงกับสิขอปิดส่ำนี้ไว้ก่อนเด้อทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เราก็มาถามมาเรื่องราวของสามสาวนี่ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองใหญ่เลยทุกคนเลย
แม่น
ก็เรื่องราวก็เป็น น่าสงสารทั้งสามสาวเลยทุกคนเพราะว่าโดน หมู่หลอกเนาะว่าสิไปเฮ็ดงานว่าอยากได้เงินอยากได้ตามความฝันที่ว่าอยากได้แต่ว่าบ่ได้ทุกคน
แม่น
จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวงในเด้อฝากไปรับชมคลิปสามสาวนี้ต่อไปทุกคน คลิปนี้ก็จะจบไว้ส่ำนี้ก่อนบ๊ายบายแน่
บ๊ายบายนะดึกแล้ว
มา
ก็จะได้เมื่อนอนแล้วเด้อทุกคนเด้อถ้าว่าสนอกสนใจก็ อันน่ะลบคุยเอาเองเด้อบ่ใส่ก็บ่ฮู้ดอกเรื่องโสดหรือบ่โสดก็ได้บ่แน่ใจคือกันเพราะว่า อยู่คนละบ่อน